โอเคครับผมทุกคนสวัสดีครับช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาลวันสงกรานต์นะครับผมก็ผมมีคลิปมาเล่นกันวันนี้เรามีลูกโป่งแต่ลูกโป่งไม่ได้ใส่น้ำเปล่านะไม่ได้ใส่แค่น้ำเปล่าส่วนใหญ่แล้วมันจะมีทั้งน้ำปลาแล้วก็มีอะไรบ้างบ๊อบมีน้ำปลาแล้วก็
ปลาน้ำมันหอยซีอิ๊วดำ
น้ำมันหอยซีอิ๊วดำแล้วก็ไวตามิลด้วย
ใช่
วิตามิลแล้วก็ลอดช่องส้มตำ
รสช่อง
น้ำส้มตำ
น้ำส้มตำคือแถมข้าวโพดลงไปด้วยนะน้ำยาล้างจานก็มี
น้ำยาล้างรถ
หา ร้อยเลยวันนี้
สำหรับคนโชคดีก็คือจะได้น้ำเปล่าก็คือเราจะมีน้ำเปล่าด้วยไม่ได้มีแค่น้ำแกล้งนะก็คือโชคดีก็ได้น้ำเปล่าไป
Jerome แจกกล้วย Jerome แจกกล้วย
มันดูออกไหมเอ็มดูออกไหม
ไม่ออก สีเหมือนกันเลย
สีเขียว
เฮ้ยกลิ่นทะลุออกมาด้วย
นี่สกปรกไม่เห็นอ่ะ
นี่ว่ะ
มันบอก
เอ้ย สกปรกแต่ผ้าขี้ริ้วห่อทองด้วย
สรุปมาเรื่องมา
สีเขียว
สีติดเสื้อด้วยกูว่าถ้าเกิดมันเป็นสีอ่ะ กูว่า เอาตรงไหนตรงนี้นะ เน้นๆเลยนะ
เชี่ยน้ำอะไรวะ สงกรานต์เนี่ยแม่งเล่นน้ำเน่า น้ำยาล้างรถ
ไอ้เหี้ยโชคดีว่ะกูอยากได้น้ำยาล้างรถมากเลย
โอ้
Jerome แจกกล้วย
ไม่จะอาบน้ำเลยเหรอ
ดูฟองตัวลื่นเฮ้ย
อาบน้ำเหรออาบน้ำเหรอพี่
ลงอ่าง
โอ้ไม่ได้มาหลายวันแล้วพี่
หอมหอม
ไม่ได้มาอะไรมา
หอมหอมหอม
หอมไหม
เฮ้ย เหี้ยเหลือแต่น้ำแบบเหี้ยแล้วข้างในนั้น
มึงเอาลูกดีๆนะ
เอาสีอะไรวะ
มึงชอบสีอะไรเดี๋ยวถามไอเอ็มดิเอ็มชอบสีอะไร
สีฟ้าสีฟ้า
มันไม่ใช่เป็นคนใส่มันไม่รู้หรอกว่าสีฟ้ามีอะไร
ไม่มีสีฟ้ามีลูกเดียว
เก็บไว้ เลือกลูกเยี่ยๆสองลูก
ยิ้มเหมือนนี่เลย
เลือกลูกเยี่ยๆสองลูก
ดูนี่ดิ
เหี้ยอะไรอุบาทเย็ดแม่ กูยังดูไม่ออกเลย
อะไร
ดูไม่ออกเลยว่าเป็นอะไร
นี่
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติไอ้เหี้ยมึงออกมาเล่นทำเหี้ยอะไรค่อยอยู่บ้าน
เอาไหม
พวกสีน้ำเงิน
นี่มันบอกว่าเอาใจช่วยนะ
เออเอาใจช่วยนะเอาสีน้ำเงินนั่นแหละ
มาดูกันว่าเอาใจช่วยนะจะเป็นยังไง
เอาใจช่วยไอ้สัตว์กูใจช่วยมึงด้วย
สีน้ำเงิน
พร้อมบ๊อบ
นี่นะเอาตรงนี้เลย
พร้อมไหมมึงจะเข้าไปใกล้ๆก็ได้เหี้ยเดี๋ยวไม่โดน
โดนนะไม่เป็นไรแต่แตกหรือเปล่า เอาตัว
ต่อ
โดนไหนโดนคอเหรอ
น้ำเลยวะ
โดนตรงนี้เลยอะ
น้ำอะไรน้ำอะไร มีกลิ่นไหม
หอมๆเว้ย
หอมอีกแล้วเหรอ
น้ำเปล่า
ไม่ใช่
น้ำอะไรอ่ะ
กูรู้ละ
น้ำส้มตำเหรอ
ไม่ใช่
ลอดช่องกูว่าแล้วหอมๆ
น้ำรสช่อง
แล้วช่องเหรอ
เออ
ได้รสช่างเนี่ยก็หอมเลย
เฮ้ย
หอมๆนี่ติดอยู่นี่
แล้วเส้นมันหายไปไหนหมดวะ
นี่
นี่นี่
ไอ้เหี้ย
ไม่แตกโอ้โหเต็ม
กู
น้ำรสช่อง
คอกูเลย
คือเส้นมันกระจายไปหมดแล้วใช่ไหม
เยี่ยได้น้ำรสช่องเอาติด
นี่
Jerome แจกกล้วย
ไอ้เหี้ยนี่อันนี้อะไร อันนี้กูรู้น้ำอะไร อันนี้ซีอิ๊วดำดูดิมันจะเลือกไหม เผื่อมันคิดว่าน้ำโค้ก
ของหวานออกหมดแล้วใช่ไหม
ยัง
ของหวานออกไปอย่างหนึ่งแล้วเหี้ยมึงใส่ของหวานแค่อย่างเดียวที่เหลือของคาวหมดเลย
อ๋อเออ ใช่ว่ะมีน้ำปลาอีกน้ำมันหอย ซีอิ๊วดำก็มีอีกน้ำโค้กน้ำโค้กน้ำโค้ก น้ำโค้กอะ
เหี้ย
เอาแบบนี้มึงเลือกมาซ้ายหรือขวา
เอามึงเลือกซ้ายหรือขวา
อ่ะ สลับมาเดี๋ยวไม่งง
มึงเลือกมาเลยซ้ายหรือขวา
เหี้ยเขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายยิ่งกว่าวะกูเอาขวา
ขวานะ
ขวาออกมา ไอ้เหี้ยมึงสลับหรือเปล่า
ไม่
ขวาไหม
มึงเดี๋ยวมึงดูหลักฐานในกล้องก็ได้
ขวา
ไอ้เหี้ยมึงดูดิโคตรชัดเลยเหี้ยมึงใส่เหี้ยเยอะขนาดนั้นวะ
โค้กน้ำโค้กหรือเปล่าไม่รู้ มาดูกัน มาดูกัน
เขย่าให้เข้ากัน เฮ้ย เกือบไม่ได้สั้นแล้ว โอ้ยไม่แตก
ไม่แตกเอ้ยเอ้ย
แม่งโชคดีที่หาย
ดวงดีว่ะดวงดีว่ะ
น้ำแล้ว
เดี๋ยวน้ำอะไรดมดิ น้ำอะไรวะ น้ำปลาเหรอ
น้ำอะไร
แม่ซิวดำโคตรเหนียว
เกือบแล้วมึง
เฮีย
แม่งโคตรดีเลยกูปาแรงๆไม่แตก
โอ้ไอ้เหี้ยดีดีดีแล้วเหี้ยแล้วเป็นซีอิ๊วดำไอ้เหี้ยถ้าเป็นของหวานนะไม่เป็นไรเลย
Jerome แจกกล้วย
พร้อมลูกสองลุย
กูพร้อมเอาคืนด้วยเมื่อกี้ปลาใส่บุงนี่ เอามาดมมาดูว่าไหนเป็นไง ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ให้มันเลือกซ้ายขวาเอา
นะ
กูเดาเลยเหี้ยที่ดูไม่ออกอ่ะอันเนี้ยดูไม่ออกอันนี้ดูไม่ออก
อันนี้ มึงว่า
ให้มันดูก็ดูไม่ออกไม่ต้องเดาเลยอ่ะ
มึงว่ามันแตกไหม
ถ้าปลามึงต้องปลาแรงๆตรงอกหรือพุงก็ได้
เออ หรือว่าลูกนี้ดีวะ
สีเขียวนี่เป็นสีเขียวแต่ก็ดูไม่ออกนะเหมือนน้ำเปล่าเหมือนกัน
เออ แล้วก็ลูกไหนอีกลูกหนึ่ง
กูคนใส่กูยังจำไม่ได้เลย
เอาลูกไหนดี ซ้ายขวา ขวา
โอเค
ดู
ขวาขวาขวาโอเค
พร้อมไหมมึงพร้อมไหมมึงแอนอกรอเลย
เน้นเน้นเน้นระวังเลย
มึงแอนอกรอเลยไม่จริงปลากูตรงนี้กูปลามึงตรงนี้เดี๋ยวพร้อมนะ
ยังปลาไม่แตกแล้ว
เอ็มปลาแรงๆเลยเฮีย
เออมันกูปลาไม่แตกหรือว่าต้องปลาใกล้ มาไกลๆกว่านี้วะ
ไม่ปลาแบบคือปลา
น้ำอะไรวะ
น้ำเปล่า
แรงๆเลยกินอะไรกินอะไร น้ำอะไร
น้ำเปล่าไอ้เหี้ย
น้ำเปล่าใช่ไหม
น้ำเปล่าเว้ย
แต่ว่าถ้าโดนมันก็ไม่เป็นไร
โชคดีสองรอบแล้ว
แม่งกูปลาตั้งแรง
แต่กูอยากให้มันแตกอ่ะไม่แตก
โชคดีสองรอบแล้ว
Jerome แจกกล้วย
เต็มเลือก
ซ้าย
ตายนะ เมื่อกี้มันปลาผมไม่แตกเว้ยเนี่ยแบบลูกหนาๆเลยแต่ว่า
กูกะว่าจะได้ลูกสีฟ้า
ไม่แตกอีกแล้ว
กูรู้ละอะไรไม่ต้องดมไมโล
ไอ้เหี้ย น้ำไมโลไอ้สัส
ไมโล
ไอ้เหี้ยทำไมไม่แตกวะ
โอ้ยเยี่ยไป
ได้นะไมโล
Jerome แจกกล้วย
พร้อมไหม
อ่ะพอมากวันนี้ยังไงก็ต้องโดนน้ำเปล่าแน่นอน
มึงเลือกได้ยัง เลือกลูกไหน สีเดียวกันเลยเหรอ
ตรงไหนเพื่อน
เมื่อกี้เอาขวาไปแล้วรอบนี้เอาซ้ายบ้างก็ได้
<laughs>
โดนหน้ากูแน่ๆเต็มๆอ่ะ
มึงดูพุงมันก่อน
พร้อมหนึ่งสองสาม โอ้ ไม่แตกวะมันใกล้เกิน
จริงเหรอ
มันใกล้ใกล้แล้วมันไม่แตกเว้ย
เหี้ยไม่แตกแต่
แต่เจ็บไหม
เออ
น้ำอะไรวะ
ไปดูดิว่าน้ำอะไร
อะไรวะ
อย่าบอกน้ำเปล่านะ
ไม่ใช่
จริงเหรอหอมไหม
นี่
กลิ่นมันเหมือนกับพวกเครื่องปรุงอ่ะ
กูว่า
น้ำมันหอยไอสัตว์
เออน้ำมันหอย
น้ำมันหอย
Jerome แจกกล้วย Jerome แจกกล้วย
อันนี้ ให้สีฟ้า
ลูกเนี่ย
ลูกเดิม
ลูกเดิม ลูกเนี่ยตัวลูกนี้ มึงก็ไม่ต้องเลือกได้สัตว์
เหลือลูกเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวยังมีสิทธิ์เว้ย
มีสิทธิ์ที่อะไรนี่ลูกเดียว
นี่ไง เดี๋ยวฝนตก
เอา
เดี๋ยวกูเก็บกล้องแป๊บนึง
กูก่อนเนาะ
อ่ะก่อนเลย
มึงก่อนเลย
เอานะ
เฮ้ยน้ำยาล้างรถเหรอ
น้ำยาล้างจาน
ล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
โจรล้างจานส้นตีน
Jerome แจกกล้วย
ไอ้เหี้ยอะไร
มีแต่ของสะอาดสะอาด โอ้โหแบ่งปันกูด้วย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยแสบจมูกไอ้เหี้ยแสบจมูกไอ้สัตว์น้ำส้มตำ
แม่งเต็มหน้าเลย
กูด้วย
เฮ้ย
โอ้น้ำส้มตำไอ้สัตว์
ไอ้พับถ่าย
เหี้ยกูแสบเลย
เหี้ยแม่งมีแบ่งปันด้วย
เข้าจมูกกูเลย
โคตรแสบตาเลยกูตายลูกสุดท้าย
ท้ายนะของกู เอานะ
เอา
ไม่เหมือนน้ำตามกระเด็นใส่กูไหม
ล้างด้วยน้ำเลย
น้ำปลา
โอ้ยทำโดนคนเดียว
Jerome แจกกล้วย
มึงโดนของที่ว่า มันเหม็นอยู่คนเดียวพวกกูอะโดนแต่น้ำที่สะอาดไง
น้ำยาล้างจานเนี่ยเหรอ
น้ำยาล้างจานสะอาดไง
นั่นไง
กูแสบจมูกเลยสัตว์
เข้าจมูกเลยไม่ดิมึงโดนคนเดียว
ทีละลูกไหมทีละลูกไหมเอ๊ะทีละลูกมันจะได้รู้ว่ามันมีเหี้ยอะไรอยู่ข้างใน
ได้
ลูกแรกลูกแรก
นะ แล้วทำไมไม่ให้มันบีบเองวะ
เอาบีบเองเฮ้ยบีบเองเลย
ก็โดนลงโทษไม่ใช่เหรอ
น้ำอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
น้ำว่าวเหรอ
ไวตามิลไอ้เหี้ยหวานว่ะ
โอ้เต็มกูเลย
เที่ยวไวตามิว
จริงๆจริงๆให้มันบีบเองก็ดีละ
ไปไวตามิวนี่ผสมส้มตำได้ไหมอ่ะ
จริงเหรอเออมันมีกลิ่นข้าวด้วย
เออว่ะ ลูกท้าย
ดูได้ดูล้างอีกล้างมึง
ทำไมโดนไหนของแปลกๆวะถามมึงดวงไม่ดีเลยวะ สีไม่มาเลยว่ะ
น้ำอะไรวะ
น้ำอะไรนี่
ขนมหวานมั้ย
น้ำกะทิเหรอ
เออ
ใช่เหรอ
ไอ้น้ำมึงโคตรสกปรกเลยไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ยปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ปีใหม่ปีนี้วันสงกรานต์ปีนี้นะครับผมก็ใครที่ไม่ออกไปเล่นสงกรานต์ผมก็อยากให้ดูแลตัวเองอยู่บ้านนะครับผมพักผ่อนแต่ว่าใครออกไปเล่นสงกรานต์ปีนี้ก็ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Jerome แจกกล้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ไป
ไปไหน
ล้างตัวไอ้สัส
หากเกมนี้เธอจะเป็น werewolf ก็จะคอยปกป้องดูแลเธอจน end game.